ค่ะสวัสดีค่ะ มาจะเจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ กับที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ ออกกำลังกายยามบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีนะคะ วันนี้เราก็มีอุปกรณ์ network ดีๆ มาแนะนำอีกแล้วครับท่านส่งตรงถึงบ้านลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ สนใจสินค้าดีๆ ราคาประหยัดต้องไลฟ์สดนี้ในหนึ่งชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะ เราจะนำสินค้า network ดีๆ ที่เหมาะกับการทำงานที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือว่า work from home ตัวนี้ตอบโจทย์แน่ ๆ เลยค่ะ วันนี้เราจะอยู่กับสินค้าของแบรนด์ให้ซาวตัวเองก่อน วันนี้เราจะอยู่กับ product สินค้าดีๆนะคะ จากแบรนด์ F ไม่ใช่ค่ะ จากแบรนด์กัสตานั่นเองค่ะ วันนี้เราจะอยู่กับ สี่ จี Wi-Fi Router นะคะ ตัวนี้เป็นอีกแลหนึ่ง item นะคะ ที่ตอนนี้ตอบโจทย์ในยุคนี้มาก ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์ work from home ทำงานที่ไหนก็ตามที่เราจะแยกจำเพาะเจาะจงออกไปใช้งานส่วนตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น สี่ จี Wi-Fi นะคะ รองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะ เป็น Wireless N นะคะ ในย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นั่นเอง นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ตัวนี้ สี่ จี Wi-Fi Router แอล ที อี จาก King ไอ ที รองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไร เล่นกีฬาสีกันเข้ามาได้เลย เพราะว่าเราสามารถที่จะใส่ซิมได้ทุกซิมทุกค่ายทุกสีนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับในช่วงนี้ที่บ้านของท่านนะคะ อยากจะแยก Wi-Fi ออกจาก Wi-Fi บ้านเราก็สามารถที่จะซื้อซิมอินเทอร์เน็ตเพิ่มค่ะหนึ่งซิมมาใส่ในตัวเราเตอร์ตัวนี้แต่ว่าเราจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เราต้องบอกกันไปเลยว่าซิมที่ลูกค้าจะใช้นะคะ ใส่ได้ทุกซิมก็จริง แต่ว่าลูกค้าต้องรบกวนลูกค้าก่อนใช้งาน test speed ก่อน หรือว่า test สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านลูกค้า หรือพื้นที่ที่ลูกค้าจะนำไปใช้งานก่อนนะคะว่า สัญญาณ Wi-Fi ของสีอะไรแรงที่สุดให้ใช้สัญญาณ Wi-Fi ของย่านนั้นนะคะ รองรับซิมหรือรองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายก็จริง แต่ให้เลือกใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่ดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะ ไม่งั้นลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้าซื้อไปแล้วเสียความรู้สึกเนาะแต่ในส่วนของตัวอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถรองรับได้ทุกซิมอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้มาค่ะน้องพศแล้วไปสักสามตัวนะคะ มาค่ะลุงนุลุงนุ เอฟ ซี เอากี่ตัวดีนะคะ วันนี้เราพร้อมส่งในหนึ่งชั่วโมงไล ฟ์สดนี้เท่านั้น สินค้าราคาประหยัด สินค้าราคาดีๆ มาพร้อมกับการรับประกัน lifetime จาก King ไอ ที นี่นะคะไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เจลแอลกอฮอล์หน้ากากทิชชู่เปียกทุกอย่างต้องพร้อมนี่ดูแอดมินพร้อมมากพร้อมมากถึงพร้อมมากที่สุดนี่อยู่บ้านนะคะ เราก็ต้องสวมแมสแบบนี้เลยเพื่อความปลอดภัยของเราและคนที่เรารักนั่นเองค่ะ อ่ะ อยากได้ตัวไหนทักมาได้เลยนะคะ สินค้าดีๆ ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆมีได้ที่นี่ทุกวันแน่นอน บอกได้เลยค่ะว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคา สองพัน ต้นๆ เท่านั้น มาพร้อมกับการรับประกัน lifetime จาก King ไอ ที นะคะ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ทุกชิ้นส่วนทุกกรณี ไม่ว่าเสาหัก เครื่องร้อนเครื่องแห้ง ตกแตกพัง ไฟไหม้ฟ้าผ่าฝนตกทุกอย่างเลยค่ะ ที่เกิดความเสียหายจากเป็นที่อุปกรณ์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ King ไอ ที เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันที เพราะเรามาพร้อมกับการรับประกัน lifetime ตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณี คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เราเตอร์ สี่จี แอล ที อี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติราคาขายทั่วไปที่เราเห็นตามหน้าร้านทั่วไปราคาจะอยู่ที่ประมาณบวกลบนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการขายของ dealer และแต่ละหน้าร้านราคาอาจจะบวกลบ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าของเราเลย แต่ในช่วงหนึ่งชั่วโมงไลฟ์สดนี้นะคะ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงนี้ หลังจากจบไลฟ์สดแล้วลูกค้ายังมีสิทธิ์จับจองเป็นเจ้าของได้สองตัวเท่านั้นนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ สี่จี Wi-Fi แอล ที อี Router แบรนด์ Gasta รับประกันทุกชิ้นส่วนทุกกรณีในรุ่น เค ดับเบิลยู เก้าหกสองหนึ่ง บี ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Wireless N นะคะ บนความถี่ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับส่งสัญญาณอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec รองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมากับหลังบ้านฮอตไลน์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า และ ไลน์ แอท แอส ไอ คิง ไอ ที บริการหลังบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะติดปัญหาตอนไหนนะคะ โทรหาเราได้ค่ะ เรามีทีมงานคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ซาวตัวเองก่อน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะสำคัญสำคัญและสำคัญไปอีกมากกว่าการป้องกันโรคระบาดในช่วงนี้แล้วนะคะ King ไอ ที ยังมีนโยบายดีๆค่ะ King ไอ ที ใจดีให้ยืมก่อนนะ มั่นใจค่อยยืมค่ะ สามารถยืมสินค้าของ King ไอ ที ได้ทุกอย่างภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที ยืมไป test สัญญาณที่บ้านก่อนได้ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ตอบโจทย์ค่อยซื้อ ถูกใจค่อยซื้อ ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่าค่ะ สามารถนำสินค้ามา คืนได้ทุกกรณีแต่สินค้าต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนวันที่เรารับไปจากศูนย์บริการนะคะ รับไป test ที่บ้านของลูกค้าก่อนค่ะ King ไอ ที เราให้ยืมไปทดลองใช้ก่อน สิบห้า วัน ใช้ไม่ได้นำมาคืนใช้ได้ตกลงใจซื้อ ค่อยซื้อไปใช้นะคะ ในยุคนี้ยุคที่ข้าวยากหมากแพงจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งทีต้องให้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ มา สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ แอดมินรอรับออเดอร์กันอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นกับ สี่ จี แอล ที อี Router จาก King ไอ ที ในแบรนด์กัสตาค่ะ มา สองตัวเท่านั้นนะคะ ในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองตัวเท่านั้นนะคะ จบไลฟ์สดนับกันไปเลย หกสิบ นาทีถอยหลังกันไป สอบถามสินค้ากันมาได้เลยนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ อยู่บ้านช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามออกไปข้างนอก เท่าที่จำเป็นนะคะ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ ด้วยความห่วงใย เพราะว่ายอดก็ยังไม่ลดไม่ละไม่เลิกกันเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดในตอนนี้นะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปรับออเดอร์รัวๆกันก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ